ก็สวัสดีครับ วันนี้ผม Armstrong นะฮะ ก็จะมาแก้แค้นนะครับ การตีบวกมิเคล Essien นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ อ่า นี่นะฮะ มูลค่า หกสิบแปด ล้านนะฮะ ก็แก้แค้นนะครับ จาก อี พี ที่แล้วที่ตีแตกไปนะฮะ ผมจะชนทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะฮะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามครับ ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ด ไป ไมเคิล Essien มาครับ แม่แก้แค้นได้สำเร็จนะฮะ ใครชอบก็โปรดกดติดตาม กด Subscribe กดถูกใจ กดแชร์นะฮะ ขอบคุณมากครับ